เฮ้ย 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 ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันมีเสียง เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้ลิ้นผมพันหมดเลยนะครับ มันมีเสียงมาจากต้นไม้ ขนลุกเลยทุกคนตอนนี้ ทุกคนได้ยินเสียงปะ เฮ้ยทุกคนเสียง เฮ้ย ทุกคนเฮ้ย ทุกคนผมว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ก็ทุกคนได้ยินเสียงเดินปะ มันมีเสียงร้องด้วยนะตอนนี้ ก็ถ้าดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มให้น้อง frank หน่อยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เสียงทุกคน เสียง เฮ้ยเสียงรอบๆผมเลย เสียงมันมาจากด้านนั้นนะครับทุกคน มันมีอะไรอยู่ข้างหลังเหรอวะ แล้วก็มันใกล้ๆกับต้นไม้ต้นใหญ่นะครับทุกคน เฮ้ยไม่มีใครนี่หวะ และเสียงมันมาจากไหนวะ คน เสียงมันมาจากบริเวณไหนครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะครับทุกคนก็คืนนี้ก็ทุกคนถ้าใครเคยได้ดูช่องคนรักธรรมชาติหรือว่าพี่แอนี่ทุกคนที่เขามาสำรวจต้นตะเคียนร้อยปีนะทุกคนที่ต้นเนี่ยล้มล้มไปแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณนี้นะทุกคนคืนนี้ผมมาคนเดียวนะครับผมก็มันก็ไกลจากบ้านผมมากๆแต่ผมชอบมากๆด้วยนะครับผมก็ไม่ได้มาดึกมากประมาณสองทุ่มเองนะทุกคนก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้อง frank ด้วยนะครับเดี๋ยวน้อง frank เนี่ยจะพาไปดูทุกคนต้นตะเคียนร้อยปีนะครับผมมันติดบริเวณห้วยเลยนะแล้วก็สถานที่ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าเฮี้ยนมากๆเลยนะครับบางครั้งที่น้ำเนี่ยไม่มานะครับเขาจะต้องดำรงชีวิตด้วยมาตักน้ำในลำธารแห่งนี้นะทุกคนแล้วมันติดกับต้นตะเคียนใหญ่ด้วยนะครับผมก็เขาก็บอกว่าเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงบ้างเสียงแบบดังมากๆไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรทุกคนแบบมันเป็นเสียงโหยหวนแบบชวนขนลุกกันทุกคนก็ ทุกคนได้ยินเสียงปะ ตอนเนี้ย มันมีเสียงนะครับ ผมเพิ่งเปิดคลิปเองนะก็ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน ทุกคนตอนนี้มันเริ่มมีเสียงแล้วผมมาคนเดียวก็ผมก็ไม่ได้พกอาวุธอะไรเลยนะครับก็ ผมแค่อยากจะมาพิสูจน์เฉยๆนะครับผมก็ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเฮี้ยนเนี่ยผมก็อยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวผมเองนะใครที่เคยดูช่องพี่แอร์คนรักธรรมชาตินะทุกคนก็ จะรู้นะครับว่ามันเฮี้ยนขนาดไหนถ้ายังไงก็ไปกันเลยครับทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้น้องแฟรงก์ก็จะพาไปดูต้นตะเคียนนะ ผมอาจจะไม่ได้เข้าใกล้ขนาดนั้นนะครับแต่มันก็ทุกคนเห็นปะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมเป็นต้นตะเคียนที่ล้มนะแล้วก็มาติดบริเวณลำห้วยนะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ก็ห้วยก็เริ่มแห้งแล้งกันมากๆแล้วนะครับ ก็ อีกอย่างก็ดูความเฮี้ยนความหลอนนี้ทุกคน บริเวณป่าลึกมากๆเลยนะครับ น้องแฟรงก์ก็มาคนเดียวนะก็น้องนันก็ไม่ว่างพี่ดุ คน มีเสียงว่ะทุกคน มันมีเสียงเลยนะครับตอนนี้ มีเสียงนะครับ คนดูบริเวณรอบๆดิ เขาบอกว่ามันเฮี้ยนมากๆเลยนะครับ คน ตอนนี้ผมเองก็ขนลุกนะครับ พูดไม่ออกเหมือนกัน ทุกคนดูดิ มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ เฮ้ยเสียง เหมือนผมได้ยินเสียงมาจาก ด้านหน้า เหมือนผมได้ยินเสียงมาจากด้านหน้า เฮ้ยทุกคน โหต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยอะ เฮ้ย เสียง เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ดังรอบๆผมเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูต้นไม้ ต้นใหญ่มากๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยทุกคนมันดังใกล้ๆบริเวณต้นไม้ต้นใหญ่เลยอะ เฮ้ย เสียง เสียงเงียบแล้วทุกคน ดูต้นตะเคียนดิ เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันดังบริเวณนี้ เสียงดังบริเวณร่องไม้นี่เลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ใครอะ เฮ้ยทุกคนข้างหน้าก็มีต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ เฮ้ยสถานที่ หึ มันมีเสียงต้นไม้ต้นนี้เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงคนเดินทุกคน เหมือนมีคนเดินตามหลังผม เสียงจากต้นไม้ เฮ้ย ตอนนี้เสียงรอบๆผมเลยนะครับ ทุกคนมันเฮี้ยนจริง ผมว่าแล้ว ทำไมพี่แอร์ถึงมากับน้องนัน โหทุกคนดูต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนดูต้นไม้ดิ้นเอง เสียงเงียบแล้วทุกคน เสียงมันมาจากต้นไม้ต้นนั้นนะครับ เสียงมันมาจากต้นไม้ต้นนั้นนะ คนดูต้นไม้ดิ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ มีเสียง เฮ้ย ทุกคนแล้วก็เสียง น้ำไหลเนี่ยดังมากแล้วก็ผมอ่ะ ได้ยินเสียงคล้ายๆคนร้องขอความช่วยเหลือยังไงไม่รู้ทุกคนตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ต้นไม้ดิ้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนคนเดิน ผมได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเลยนะทุกคน ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ทุกคนเมื่อกี้ต้นไม้ต้นนี้มันดิ้นนะครับ ไม่มีใครเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มันดังมาจากต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไรทุกคน เฮ้ย เสียงเหมือนคนเดิน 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครวะ คนมาแกล้งหัวเฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันเป็นภูเขานะครับตอนนี้ มันดังใกล้ๆต้นไม้ต้นใหญ่นี้เลยอะ เฮ้ย ตอนนี้มีแค่เสียงน้ำไหลนะทุกคน เสียงเริ่มหายแล้วอะทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ย จะตั้งกล้องนะแล้วก็หันหน้าไปทางต้นไม้ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอุ๊ย มันมีเสียงวะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะทุกคนผมจะนั่งตรงนี้ แล้วก็หันไปทางต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ ผมอยากจะรู้ว่าเสียงมันมาจากด้านไหนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันเลยครับ เอาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องหลังเอาไว้นะผมเองก็อยากจะรู้ว่าเสียงมันมาจากตรงไหนนะทุกคนแล้วก็เสียงเดินบริเวณรอบๆผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ นี่เลยครับ ผมอยากจะรู้ว่าเสียงเนี่ย มันมาจากต้นไม้หรือเปล่า หรือว่ามาจากบริเวณรอบๆนะทุกคน ทุกคน ผมได้ยินเสียงคล้ายๆเดินข้างหลังผมเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ผมได้ยินเสียงมันเดินคล้ายๆข้างหลังผมเลย เฮ้ยเสียงร้องเฮ้ย เฮ้ยเสียงเดินทุกคน บริเวณนี้เลยอะ ทุกคนได้ยินเสียงเดินป่ะ มันมีเสียงร้องด้วยนะตอนนี้ ก็ถ้าดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มให้น้องแฟรงค์หน่อยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เสียงทุกคน เสียง เฮ้ยเสียงรอบๆผมเลย เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เสียงรอบๆผมเลยนะครับ เฮ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงทุกคน เฮ้ย ทุกคน เสียงบริเวณนี้เลย เสียงบริเวณนี้เลยอ่ะ เฮ้ย เสียงเงียบแล้วนะทุกคนตอนนี้มีแต่เสียงน้ำนะครับ เฮ้ยเสียงเดินเสียงเดินเสียงเดินทุกคนเสียงเดิน เสียงเดิน ทุกคนเสียงเดิน เสียงเดินรอบๆผมเลยตอนเนี้ย เสียงเดินรอบๆผมเลยนะครับตอนนี้ เสียงใกล้มากโอ๊ยเฮ้ย เฮ้ย คน เสียง เฮ้ย มีคนแอบปะวะ เฮ้ย เฮ้ยต้นไม้ดิ้นเฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยต้นไม้มันดิ้น เสียงมันมาจากด้านนั้นนะครับทุกคน มันมีอะไรอยู่ข้างหลังเหรอวะ แล้วก็มันใกล้ๆกับต้นไม้ต้นใหญ่นะครับทุกคน เฮ้ยไม่มีใครนี่วะ และเสียงมันมาจากไหนวะ คน เสียงมันมาจากบริเวณไหนครับ ดูต้นไม้ดิ เสียงมันมาจากบริเวณไหน เสียงคนเดิน คน เสียงคนเดิน หึ เสียงจากต้นไม้ต้นนี้อีกแล้ว คนดังมาจากต้นไม้ต้นใหญ่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ เสียงมันมาจากต้นไม้ต้นใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันมีเสียง เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้ลิ้นผมพันหมดเลยนะครับ มันมีเสียงมาจากต้นไม้ ขนลุกเลยทุกคนตอนนี้ ทุกคนได้ยินเสียงวะ เฮ้ยทุกคนเสียง เฮ้ย ทุกคนเฮ้ย ทุกคนผมว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ก็ถ้า เสียงเดิน ตอนนี้สถานการณ์เริ่มไม่ดีทุกคนก็ลิ้นผมก็รัวแล้วนะ พูดติดติดขัดขัดแล้วลิ้นเริ่มแข็งแล้วทุกคนเฮ้ยต้นไม้มันดิ้นทุกคนเห็นปะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้อง frank ด้วยนะครับ น้อง frank มาคนเดียวนะทุกคน อีกอย่างก็น่ากลัวมากๆด้วยนะครับ แล้วก็อันตรายมากๆเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาพี่ดูมาแน่นอนทุกคนสถานที่ที่มันเนียนๆอย่างนี้ ถ้าผมไม่ได้ดูคลิปพี่แอ้ผมไม่รู้เลยนะ ว่ามันจะเฮี้ยนขนาดนี้นะทุกคน ต้นตะเคียนร้อยปี ถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้อง frank ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าผมมากับพี่ดูแน่นอนเฮ้ยทุกคนมันเหมือนมันเหมือนมีเสียงเดินใกล้ผม เฮ้ยทุกคนผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย